เอาแหละ ตอนนี้พวกเรามาอยู่ในยุคที่สาม ยุคฟื้นฟูวิทยาหรือยุคเรเนซองส์ ช่วงเวลาคศหนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หรือประมาณยุคสุโขทัยของไทย คุณไม่ต้องตกใจไปที่คุณหายไปไหน ฉันแค่ทำให้คุณเป็นเหมือนฉันเท่านั้น เอาล่ะ สิ่งที่ฉันจะมอบหมายให้คุณทำต่อไปนี้ก็คือ โดยให้พวกคุณอธิบายการละครทั้งหมดสี่ประเทศ ในยุคสมัยฟื้นฟูวิทยาหรือยุคเรเนซองส์ ทั้งสี่ประเทศนี้ได้แก่ อิตาลี สเปน อังกฤษ และฝรั่งเศส เริ่ม
ลักษณะเด่นของการละครยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในอิตาลี มีผลกระทบต่อลักษณะการสร้างโรงละคร การวางรูปเวที การจัดฉาก การประพันธ์บท รวมไปถึงการจัดการแสดงละคร
ซึ่งละครได้รับอิทธิพลมาจากละครโรมัน มีการจัดฉากใหญ่โต แต่งกายหรูหราแบบนี้
ในยุคนี้มีละครหลากหลายรูปแบบเลย รูปแบบที่เด่นๆก็มี หนึ่ง ละครอินเตอร์เมซซี่ เป็นการแสดงสลับฉาก มักจะเป็นเรื่องราวตำนานกรีกโรมัน ซึ่งมีปรากฏการณ์ที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วย เช่น การเดินลงไปในนรก หรือการขี่ม้าเหาะเหินอากาศไปต่อสู้กับปีศาจนั่นเอง
รูปแบบที่สอง คือละครโอเปร่า หรือละครอุปรากร เป็นละครที่ได้รับความนิยมมาก คือการรวมเอาดนตรี การขับร้อง และระบำเข้ามาไว้ในเรื่องราวที่ผูกขึ้นเป็นละคร นิยมใช้การจัดฉากหรูหรา ละครโอเปร่านี้เองที่ส่งอิทธิพลถึงละครดึกดำบรรพ์ของไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า
และอีกหนึ่งชนิดก็คือละครคอมเมเดียเดลาเต้ ซึ่งเป็นรูปแบบละครหนึ่งที่นิยมเช่นเดียวกับละครโอเปร่าเลย คณะละครปกติแล้วจะประกอบนักแสดงไปด้วย สิบ คน จะเป็นชาย เจ็ด คน เป็นหญิง สาม คน และละครประเภทนี้สืบสานมาจากละครใบ้หรือละครเพนโทไมม์ของโรมัน เขาเนี่ยจะมักแสดงเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทสุขนาฏกรรมหรือคอมเมดี้ และนี่ก็คือภาพโรงละครในอิตาลีนั่นเอง
การละครยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาประเทศสเปน อย่างที่ทราบกันดีว่า ละครในสเปนได้รับอิทธิพลมาจากอิตาลี คือ ละครคอมเมเดียเดลาเต้ และลักษณะการจัดเวที
ในสเปนก็จะมีละครสองประเภท ก็คือละครที่เกี่ยวกับศาสนา และละครที่เกี่ยวกับทางโลก และนี่ก็คือเครื่องแต่งกายในประเทศสเปน
ขอตอบลักษณะของละครศาสนา ละครมีลักษณะผสมผสานระหว่างไซเคิลเพลย์กับละครสอนธรรม มีตัวละครเป็นมนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาติผสมผสานกับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์
ในส่วนของละครทางโลกก็จะมีโรงละครแบบถาวรในกรุงมาดริดเพื่อใช้ในการจัดแสดงละครประเภทนี้โดยเฉพาะ การละครในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในประเทศอังกฤษจะได้รับอิทธิพลมาจากละครยุคกลางเป็นหลัก และนี่ก็คือภาพโรงละครและเครื่องแต่งกายในประเทศอังกฤษก็จะเป็นดังนี้
นักเขียนคนสำคัญในยุคนี้คือวิลเลียม เชกสเปียร์ เขาได้เขียนบทละครไว้ทั้งหมด สามสิบแปด เรื่อง แล้วได้แบ่งออกเป็นสามประเภท
ใช่แล้ว จะมีทั้งหมด สาม ประเภท ประกอบไปด้วย หนึ่ง ละครประวัติศาสตร์อังกฤษ สอง ละครคอมเมดี้ สาม ละครเทรเจดี้ นักเขียนคนนี้เนี่ยทำให้โลกเนี่ยรู้จักคำว่าโรแมนติกอย่างแท้จริง ลักษณะเด่นของการละครยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในฝรั่งเศส ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เกิดละครนีโอคลาสสิกขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะละครไปจากกรีกโรมันถึง ห้า ประการ
ฉันจำได้ หนึ่ง มีความสมจริงมากขึ้น สอง แบ่งแยกเด็ดขาดระหว่างโศกนาฏกรรมกับสุขนาฏกรรม หรือที่เรียกว่าแทรเจดี้กับคอมเมดี้ สาม มีการให้แง่คิดกับผู้ชม สี่ มีความเหมาะสมในการวางบุคลิกตัวละคร และ ห้า มีการยึดเอกภาพสามประการ คือ เรื่องราว เวลา และสถานที่
และฉันก็ยังจำได้ว่าลักษณะของโรงละครจะเป็นแบบนี้ และลักษณะของเครื่องแต่งกายก็จะเป็นแบบนี้
พวกคุณอธิบายได้ดีเยี่ยมเลย ฉันจะมอบชิ้นส่วนเป็นการตอบแทน